อันนี้เป็นคลิปแนะนำนะครับในการตรวจสอบแบตเตอรี่นะครับ ในแบบที่2นะครับ รุ่นที่มีไฟสถานะในการกดตรวจสอบนะครับผมโอเคนะครับ ก็ ที่ยกตัวอย่างมาสำหรับก้อนนี้ก็เป็น Mavic Pro นะ ครับ
Is the DJI Mavic Pro, and this is the DJI Mavic Pro Unfolded. To make it this small, we had to rip out a ton of cool stuff, right?
ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือนะครับอันดับแรกก็คือให้เรากดนะครับ ว่าไฟอยู่ที่ระดับที่เท่าไหร่นะครับ ถ้า ไฟอยู่ในระดับที่นะครับ ขีดที่1กระพริบนะครับ ให้ลูกค้าลองนำแบตนะครับ แบตเตอรี่นะครับ ที่ลูกค้า มีอยู่นะครับ ลองไปชาร์จดูนะครับ ว่าสามารถชาร์จไฟได้ปกติหรือเปล่านะครับ ถ้า ชาร์จเข้าได้ปกติก็ถือว่าเซลล์ด้านในกับแผงวงจรยังทำงานได้ปกตินะครับ แต่ถ้าสำหรับก้อนไหนที่ไม่สามารถชาร์จเข้านะครับ ก็แปลว่าเซลล์หรือแผงวงจรมีปัญหานะครับ โอเคครับ แล้วก็วิธีการเก็บรักษานะครับ ก็คือ ถ้าลูกค้าไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ ก็นะครับให้ชาร์จ ถึงไฟดวงที่3แบบนี้นะครับ แบบก้อนตัวอย่างนี้นะครับ กระพริบนะครับ ก็ถือว่าเก็บได้นะครับ แล้วก็ประมาณทุกๆ2อาทิตย์หรือ1เดือนนะครับนำออกมาเช็ค1ครั้งนะครับ ว่าสถานะแบตเตอรี่นะครับ ระดับอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม โอเคครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับรูปแบบที่2นะครับผม